มาครับเพื่อนๆกับอีกหนึ่งคันครับนี่คือสี่ประตูตี้เกียร์ออโต้ครับเพื่อนๆและที่สำคัญคือเป็น สองจุดสี่ รองท็อปหรือรุ่นมิดปี ยี่สิบเอ็ด นะผมบอกเลยว่าคันนี้โคตรสวยเลยภายนอกภายในและที่สำคัญราคาแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลขไมล์ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่ากิโลเมตรเพื่อนๆดู ทะเบียนนี่นะสามเจ็ดศูนย์ ดูคานครับ ดูคานครับ ดูครับฝากระโปรงหน้ามีแกะหนึ่งครั้งแต่นานมากฝาแท้แล้วโตโยต้าอันนี้ส่วนมากอย่างที่ผมแจ้งครับถ้าแกะฝาหน้าคือสะเก็ดหินครับ แต่คานหน้าเดิมครับเพื่อนๆดูนี่น็อตเดิม เดิมหมดแก้มซ้ายขวาเดิม เพจสวยๆตามที่เห็นเลยเพื่อนเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซล หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า ตามที่เพื่อนๆได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยครับ นิ่งๆเลยครับฟิตๆเลยและที่สำคัญคือได้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนแท้พร้อมกับ Daytime Running Light เพราะว่ามันเป็นรองท็อปเพื่อนๆเออยางรออ่ะ อ่ะยางได้ยางโยโกฮาม่าด้วยเพื่อนผู้ยางสวยเลยนะครับก็โอ้โหอีก ปีสองปีเลยอะใช้เข้าไป โอ้โหดูสภาพเพื่อนได้แคลรี่บอยทรงเสมอเก๋งมาด้วยนะครับคันนี้ โคตร และที่สำคัญเพื่อนดู ดู ภายในนะฮะเบาะยังดูดีไม่มีขาดไม่มียุ่ยอย่างนั้นนะครับเดินดูกุญแจได้มาครบเลย เลขมาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบสาม กิโลเมตรนะครับแล้วที่สำคัญคือรุ่นรองครับจะได้มุม พวงมาลัย multifunction นะครับควบคุมเสียงพวงมาลัยบลูทูธนะครับ เกียร์ออโต้หก speed นี่จอเป็นหน้าจอ touch screen นะครับ ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยอะสภาพดูดีมากเพื่อนๆ ดูน้องน็อตนี่ไม่เคยขยับ เนี่ยรถเกรดเขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษา ลานประมูลเขาว่ารถเกรด A เนาะ เนี่ย แต่ผมจะบอกว่าเป็นรถโครงสร้างที่ดีมากนะครับเนี่ย ใหม่มากกันเพื่อนอ้าวใครหาอยู่เพื่อนเนี่ย มีใครหาอยู่ไหม เอาไปเลยสี่เจ็ดเก้าเอง นะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เพื่อน ดูดีเลยอะนะครับดูสวยงาม โอ้โหสภาพขัดเคลือบสีส่งมอบให้เพื่อนได้เลย เนี่ยยางโยโกฮาม่า ดูแคลรี่บอยทรงเสมอเก๋งยังสภาพแบบดูดีอยู่เลยเพื่อนแล้วก็กันชนเสริมท้ายไม่มี ไม่มีรอยยิ้มเลยเพื่อนเนี่ยสวยๆ นะครับอ่ะดูแคลรี่บอย เพื่อนดูแคลรี่บอยครับ ได้แคลรี่บอยแท้โตโยต้าด้วยนะครับแผงท้ายเดิมๆเนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยครับ เอาละใครจะเอาไปใช้งานหัวไร่ไปนะนะครับ ราคาสี่เจ็ดเก้าปียี่สิบเอ็ดเพื่อนๆ อันนี้ขัดออกนะขัดออกนะครับ นี่เพื่อนดูภายในโอ้โหผม เห็นคันนี้แล้วรีบเอามารีวิวให้ราคาเพิ่งออกวันนี้นะครับเมื่อสักบ่ายโมงนี่เอง วันนี้วันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ปีหกเก้านะครับ เอามานำเสนอให้พวกเราได้มีโอกาสได้เลือกไหมเนี่ยรถเดิมมาก ดูเอกสารครับคันนี้ปีสองพันยี่สิบเอ็ดครับ เลขทะเบียน สามเจ็ดศูนย์ กรุงเทพมหานครนั่งสองตอนท้ายบรรทุกมีหลังคาลงเรียบให้เรียบร้อย สองจุดสี่ ดีเซล หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าลำดับที่หนึ่ง เป็นอีกหนึ่งคันนะเพื่อนนะที่เอามานำเสนอให้พวกเราได้มีโอกาสได้เลือกรถสวยๆสภาพดีๆแบบนี้ไปใช้งานไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนอำเภอใด ขอให้อยู่ในประเทศไทยเพื่อนๆเอ๋ยสามารถที่จะหยิบ แล้วก็สามารถที่จะเนี่ยมารับรถที่หนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาได้เลยโอเคใครได้คันนี้โทรมาสวัสดีครับ